สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับสำหรับภาคเรียนที่สองนี้นะครับพบกันเช่นเคยครับกับครูนครนะครับอ่าภาคเรียนนี้เราจะเรียนกันเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับอ่าเนื้อหาในภาคเรียนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูนครจะพาไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ครูด้วยนะครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีงานอยู่ท้ายคลิปนะครับหากนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมดูงานที่จะต้องทำท้ายคลิปด้วยนะครับครูจะบอกไว้ว่านักเรียนจะต้องทำงานอะไรส่งครูบ้างนะครับโอเคครับครูมีการ์ตูนนะครับมาให้นักเรียนดูก่อนหนึ่งเรื่องนะครับอ่าไปดูการ์ตูนกันเลยครับ
เพลินเพลินกลางวันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีนะ
เล่นโยนห่วงไหมพลอย เราเห็นห่วงน่าเล่นจัง
ได้สิจ๊ะ แต่ชวนพัดแล้วก็เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะ สนุกดี
พัดมาโยนห่วงยางกันไหม
เอาสิ เอาสิ เราอยากเล่นอยู่พอดีเลย
แล้วเราเล่นกันยังไงล่ะเพลิน
วิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยนะ เราจะต้องแบ่งกันออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละเท่าๆกัน โดยผลัดกันรับ ผลัดกันส่งห่วงยางให้ฝ่ายตรงข้ามนะ
ได้ได้ งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวให้พลอยคู่กับเพลินละกัน
งั้นเราเริ่มโยนก่อนแล้วนะ พัดรับให้ได้นะ
ฮ่าฮ่า เรารับได้ด้วย ต่อไปเพลินเตรียมรับให้ดีนะ
ได้เลยพัด โยนมาเบาๆนะ เย้ เรารับได้ด้วย ร่วมด้วยช่วยคิด
เอ น้องๆสงสัยกันบ้างไหมครับ เพราะเหตุใดห่วงยางจึงเคลื่อนที่ไปได้ และห่วงยางที่เคลื่อนที่อยู่จึงหยุดได้ครับ
การที่ห่วงยางเคลื่อนที่ไปได้และห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่หยุดได้นั้นก็เพราะน้องๆออกแรงกระทำต่อห่วงยางครับ แล้วแรงที่ว่าเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยครับ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อห่วงยางจะทำให้ห่วงยางเคลื่อนที่ได้ในหลายลักษณะดังนี้ ออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่อยู่นิ่งๆในมือเกิดการเคลื่อนที่ครับ โดยความเร็วของห่วงยางที่เคลื่อนที่นั้นจะขึ้นกับแรงที่เรากระทำต่อห่วงยาง ต่อมาออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ให้หยุดการเคลื่อนที่โดยเราจะออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ทิศทางที่ห่วงยางกำลังเคลื่อนที่อยู่ หรือบางครั้งเราจะออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางที่ห่วงยางกำลังเคลื่อนที่อยู่ ซึ่งห่วงยางที่เคลื่อนที่อยู่นั้นอาจจะไม่หยุดเคลื่อนที่แต่กลับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่หรือลักษณะการเคลื่อนที่ก็เป็นได้ เราลองมาดูการปั่นจักรยานกันบ้างนะครับ เริ่มจากออกแรงปั่นจักรยานที่จอดอยู่นิ่งๆให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ จากนั้นก็ออกแรงทำให้รถจักรยานที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่เร็วขึ้นโดยออกแรงปั่นเพิ่มขึ้น รถจักรยานก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแบบนี้ครับ ต่อมาเราจะลองออกแรงกระทำต่อจักรยานในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของจักรยานแบบนี้นะครับ น้องๆสังเกตไหมครับว่าจักรยานจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลงช้าลงจนหยุดนิ่งครับ ถัดจากจักรยานเรามาดูการเล่นปิงปองบ้างนะครับ เริ่มจากการตีลูกปิงปองที่อยู่นิ่งๆในมือไปให้เพื่อนฝั่งตรงข้าม น้องๆจะเห็นว่าเราออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่อยู่ในมือให้เคลื่อนที่ไปอีกฝั่งของโต๊ะปิงปองนะครับ เริ่มสนุกแล้วล่ะสิครับน้องๆ งั้นต่อมาเราจะลองทำให้ลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่เปลี่ยนทิศทางไปจากเดิมบ้างครับ ซึ่งเราต้องออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่กำลังเคลื่อนที่อยู่มากกว่าปกติในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดิม แบบที่น้องๆเห็นนี่ไงครับ ในการเล่นปิงปองผู้เล่นแต่ละฝ่ายสามารถออกแรงตีลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่ได้ในหลายทิศทางเลยแหละครับ ทำให้ลูกปิงปองเคลื่อนที่ได้หลายลักษณะแบบนี้
จบไปแล้วนะครับสำหรับการ์ตูนที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ จากในการ์ตูนนั้นสิ่งมีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เขาพูดบ่อยมากเลยนั่นก็คือคำว่าอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องครับคำว่าแรงนั่นเองอ่าแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าคำว่าแรงคืออะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับ แรงนะครับก็คือสิ่งที่ไปกระทำต่อวัตถุนั้นๆนะครับ แล้วทำให้วัตถุนั้นๆเกิดการเคลื่อนที่นะครับ อย่างเช่นในการ์ตูนนะครับ มีอะไรบ้างที่เกิดการเคลื่อนที่ ก็จะมีห่วงใช่ไหมครับ ห่วงยาง มีอะไรอีก มีมีลูกปิงปอง แล้วก็มี จักรยานนะครับอ่าเมื่อเรา นำแรงไปกระทำต่อวัตถุ วัตถุก็จะเกิดการเคลื่อนที่นะครับ และถ้าเกิดเราออกแรงที่ตรงข้ามกันกับ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ วัตถุนั้นก็จะหยุดนิ่งหรือเปลี่ยนทิศทางไปนั่นเองครับผม มาดูภาพกล่องนะครับ กล่องที่วางอยู่บนพื้นด้านล่างนี้นะครับ นักเรียน อ่ากล่องนี้นะครับ นี่กล่องที่วางอยู่บนพื้นนะครับ และเรานะครับ ลองออกแรงนะครับ ออกแรงดันกล่องครับผมตามลูกศรสีแดงเลยดันไปทางขวานะครับอ่าดันกล่องไปทางขวาอ่านี่เราดันกล่องมาทางขวานะครับ ทิศทางการเคลื่อนที่ของกล่องก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้าน ขวานั่นเองนะครับเคลื่อนที่ไปทางด้านขวานี่ลูกหัวลูกศรมาทางด้านขวานะครับเมื่อเราออกแรงดันไปทางขวากล่องก็จะเคลื่อนที่มาทางขวานะครับอ่านี่ก็คือการที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้นั่นก็เกิดจากแรงนั่นเองนะครับ และแรงนะครับก็จะแบ่งเป็น สองชนิดหลักๆได้อีกนะครับนั่นก็คือแรงดึงและ แรงผลักนะครับสองแรงนี้ต่างกันยังไงนะครับมาดูกันเลย แรงดึงนะครับคือแรงที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานะครับส่วนแรงชนิดที่สองนะครับนั่นก็คือแรงผลักนะครับแรงผลักนั่นก็คือการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุทำให้ วัตถุนั้นเคลื่อนที่ออกไปจากตัวเรานะครับออกไปคือผลัก เข้ามาคือดึงนะครับ วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานั่นคือดึงวัตถุออกไปจากตัวเรานั่นคือการผลักนะครับนี่แหละครับแรงแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆคือแรงดึงและแรงผลักนะครับต่อไปไปดูตัวอย่างของแรงนะครับไปดูกันเลย ตัวอย่างของแรงดึงนะครับก็อย่างเช่นในภาพนะครับจะมีผู้ชายสองคนใช่ไหมครับมีเสื้อสีแดงกับเสื้อสีเขียวนะครับเสื้อสีแดง คนนี้นะครับอ่าเขากำลังออกแรงดึงนะครับแรงดึงคือแรงที่ กระทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานะครับอ่าเห็นไหมครับ คนคนใส่เสื้อสีแดงแรงก็จะเข้าหาตัวเรานะครับนี่ลูกหัวลูกศรก็จะเข้ามาหาตัวตัวของเราเองนะครับเรียกแรงนี้ว่าแรงดึงนะครับอ่า ทิศทางของแรงนั้นจะเข้าหาตัวเราเองนะครับต่อไปครับแรงผลักตรงข้ามกันกับแรงดึงเลยครับแรงผลักนั่นก็คือ การที่เราออกแรงแล้วกระทำให้วัตถุนั้น ทำให้แรงนั้นเคลื่อนที่ออกไปจากตัวเรานั่นเองออกไปนะครับแรงดึงจะเข้ามาหาตัวนะครับส่วนแรงผลักนั้นจะเคลื่อนที่ออกจากตัวนะครับออกจากตัวเราไปนะครับอ่าตัวเราอยู่ตรงนี้นะครับผลักออกไปอ่าผลักออกไปผลักออกไปจากตัวนะครับ ผลักอ่าผลักออกไปจากตัวเลยนะครับตัวอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ตัวอยู่ด้านนี้อ่าแรงดึงจะเข้าหาตัวแรงผลักจะออกจากตัวนะครับมาดูรูปนี้กันครับนักเรียนในรูปนี้มีเด็กผู้ชายสองคนใช่ไหมครับมีไอ้หนุ่มเสื้อน้ำเงินกับไอ้หนุ่มเสื้อชมพูนะครับอ่าเด็กผู้ชายสองคนนี้กำลังวิ่งอยู่นะครับแต่ในนาทีนั้นครับวินาทีใดวินาทีหนึ่งหนุ่มเสื้อน้ำเงินนะครับวิ่งไม่ไหวแล้วนะครับหมดแรงแล้วก็เลยใช้มือนั้นดึงกางเกงเพื่อนเสื้อสีชมพูด้านหน้านะครับอ่านี่ครับเห็นไหมครับเสื้อน้ำเงินดึงกางเกงเสื้อชมพูแล้วดังนั้นนะครับนักเรียนลองทายซิว่าเสื้อชมพูเนี่ยจากที่เขาวิ่งนำอยู่ข้างหน้าเป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ โดนเสื้อน้ำเงินดึงกางเกงปุ๊บเป็นยังไง ความเร็วของสีชมพูนะครับ ก็จะ ลดลงมานะครับ ก็ทำให้สีชมพูนั้นเคลื่อนที่ช้าลงจนถึงหยุดนิ่งไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเสื้อน้ำเงินยังคงดึงอยู่อย่างนั้นนะครับ เสื้อน้ำเงินนี่เขาดึงนะครับ ดึง ดึงคือ หัวลูกศรของแรงก็จะเข้าหาตัวของ เสื้อน้ำเงินนะครับ เพราะว่าเสื้อน้ำเงินดึงกางเกงของเสื้อสีชมพูนั่นเอง สีชมพูก็จะช้าลงนะครับ ช้าลงหรืออาจจะ หยุดนิ่งไปในที่สุดนะครับ อ่า อาจจะหยุดนิ่งไปในที่สุดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับนักเรียน แรงนั้นยังสามารถทำให้วัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าหนุ่มเสื้อน้ำเงินได้ดึงกางเกง สีชมพู อ่า หนุ่มเสื้อสีชมพูไว้ กางเกงนั้นอาจจะขาดได้นะครับ นั่นก็ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปแล้ว กางเกงขาดเลยนะครับ ตรงนี้ขาดเลยนะครับ กางเกงขาด เสื้อน้ำเงินดึงกางเกงขาดเลย เสื้อชมพูก็วิ่งไปต่อได้ แต่ถ้ากางเกงไม่ขาด เสื้อชมพูก็จะหยุด ความเร็วก็จะช้าลงนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ยังไม่จบนะครับนักเรียน เดี๋ยวจะมี งานที่ครูจะให้นักเรียนทำส่ง ในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ไปฟัง คำอธิบายกันได้เลย สำหรับงานที่ครูจะให้นักเรียนทำในสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนทำ ในหนังสือกิจกรรมนะครับ หน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสอง นะครับ ทำลงในหนังสือได้เลยนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนครได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ